อันนี้เปรียบเสมือนแกงฟาสต์มากเลยนะ ข้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแกงหัวว่านม่วงนะคะ ซึ่งเราจะใช้เทคนิคสูตรโบราณ คือการนำหมูไปคั่วกับน้ำปลาบางๆ เพื่อให้หมูนั้น สูตรเจ้าคุณตาของเรา แต่จะใส่ในปริมาณที่น้อย แค่นี้พอ เพราะเดี๋ยวมันจะเจนจนเจินใจ เราก็จะรวนเหมือนรวนเลยค่ะ เหมือนแบบเขามีหมูมาแบบนานเน แล้วก็อยากจะแบบมาให้รวนอะไรอย่างเงี้ย เก็บไว้เป็นแบบเหมือนกับหมูที่แบบเก็บไว้นานๆอะไรแบบนั้น แต่อันนี้เก็บไว้5 ปีแล้ว อุ้ยหาว่าวด้วย เออฮะ แล้วก็จะรวนหมูอันเนี้ย เสร็จแล้วนะคะ ไฟยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ รอสักครู่ค่ะ just moment สวัสดีแมงกีนูน ตอนนี้กำลังเอาหมูรวนกับน้ำปลาให้มันหอมๆก่อนนะคะ ให้เนื้อหมูเนี่ยเข้าไปในให้น้ำปลา โอ้ยให้น้ำปลาเข้าไปในเนื้อหมู เป็นแกงแบบว่าโบราณที่แบบสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีตู้เย็นเขาก็จะรวนหมูไว้เป็นชุดๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเก็บหมูไว้ ทีนี้มันก็จะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งหรือไม่ อันนี้ยงก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่าเป็นการเก็บหมูไว้จำได้ว่าคนโบราณอ่ะเขาทำกันอย่างนี้ เราจะแกงแค่แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้วนะคะ ไม่ถึง40ค่ะ เพราะว่าแป๊บเดียวแกงก็จะสุกแล้ว เป็นแกงแบบเร่งด่วนเฉพาะกิจเฉพาะทางจ้ะ เนี่ยหอมและเริ่มหอมน้ำปลาแล้วเห็นไหมเนี่ยค่ะ ทำอะไร วันนี้ทำแกงหัวว่านม่วงค่ะ วันนี้แกงหัวว่านม่วง แต่หมูเนี่ยเราจะรวนให้น้ำปลาเข้าไปในเนื้อก่อนนะคะ อันนี้ก็ใช้น้ำปลาระยองนะคะทุกคน อ่าฮะ น้ำปลารสเด็ดนะคะ เกาะเสม็ดสวยหรู อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเขี่ยหมูไว้ทางด้านข้าง แล้วเราก็จะใส่พริกแกงค่ะ เราก็จะเอาพริกแกงนะคะ มาผัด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 ให้หอม ตรงนี้ของเรา ผัดไปค่ะ พอได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ นี่นะคะ ได้กลิ่นหอมของน้ำปลา เอาน้ำช่วยนิดนึงนะคะ เพื่อเลี้ยงกระทะแค่นั้นเอง นี่นะคะ กลิ่นหอมไปแปดบ้านแล้ว พอเครื่องแกงหอม เราก็จะเอาหมูนะคะ ผัดกับเครื่องแกงเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ อาจจะใช้น้ำช่วยได้นะคะ เราต้องการที่จะให้เครื่องแกงนะคะ เข้าไปในเนื้อหมูนะคะ หลังจากที่น้ำปลาเข้าไปในเนื้อหมูแล้ว นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่ พอเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มใส่หัวว่านม่วงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นะคะ เราก็จะเริ่มใส่หัวว่านม่วง อันนี้ก็คือหัวว่านม่วงนะคะ นี่ค่ะ ใส่หัวว่านม่วงไปนะคะ อันนี้นะคะ เวลาเอามาแกงเผ็ดจะหอม แล้วก็อร่อยมากๆ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะพอเริ่มผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน พี่ๆเพื่อนๆ เราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ อันนี้เราก็จะผัดแห้งๆ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็ทำการครอบฝาไว้ ปั๊บ เสร็จจากนั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดี มีโรยใบมะกรูดด้วยหรือเปล่าเจ๊นะคะ มีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะทุกคน ปรุงรสไปเลยจ้า นี่นะคะ ปรุงรสแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะ ปรุงรสแล้วก็ผัดอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะทุกคน นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เพราะอันนี้เราผัดแบบยังไม่มีน้ำเลย เพราะต้องการให้มันเข้ากันใช่ไหมคะ ใส่น้ำลงไปค่ะทุกคน แค่นี้พอนะคะ เราก็ไปหาฝามาครอบเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะแกงเขาเรียกว่าแกงขลุกขลิกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ยงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแกงมีน้ำเยอะนะคะ เราก็ใช้ฝาครอบให้เจ้าหัวใบมะกรูดนะคะ ทุกคน ให้เจ้าหัวใบมะกรูดเนี่ย มันเข้าเนื้อเข้าหนังสักนิดนึงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ให้หัวว่านม่วงนะคะ เกิดความสุกสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเพื่อเป็นการเติมรสชาติเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะเร่งไฟได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราก็จะอบไว้นะคะ สักครู่เดียวนะคะอ่าฮะ สวัสดีกับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบ้าน Yonk happy eat นะคะ เช้านี้นะคะ เราก็มาแกงเผ็ดหัวว่านม่วงกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ยงจะใช้เวลาในการทำครัวไม่นานมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ กด love กดไลค์ให้ยงหน่อยนะคะ คุณดำค่ะ แมวมารอแล้วนะคะมีโรยใบมะกรูดนะคะ พี่จุ๋มพี่เอค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการอบพระอบอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ กด love ให้ด้วยนะคะ บางนา 18 องศาของยงหนาวถึงหัวใจ เช็คไม่เป็นนะว่าองศามันต้องเช็คยังไงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเขาก็โพสต์กันนะคะ คนปึกเด้อ อุ้ยยงมันก็คนปึกนะคะอ่าฮะ เช็คไม่เป็นนะคะเขาว่าโทรศัพท์มันเช็คได้นะคะ ก็ได้แต่หนาวหัวใจอยู่อย่างนี้นะคะ ในห้อง หัวใจ นั้นมีแต่เรื่องหนาวใจ อ่ะ ทุกคนตอนนี้ก็เดือดพลกพล่างพลกพล่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอเดือดแล้วนะคะโอ้โหเดือดหอมเลยค่ะ นี่นะคะ หัวว่านม่วงนี่พอเดือดแล้วหอม อันนี้ยงทุบมาด้วยนะคะ หัวว่านม่วงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆเพราะเนื่องจากว่าอันนี้พริก โอ้ พริกที่บ้านเราปลูกเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูแล้งพริกมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราก็ใส่พริกไปค่ะทุกคน ใส่พริกแล้วก็ ผัดอีกสักครู่หนึ่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราครอบอีกสักเดือดนึงนะคะอีกสัก 2-3 นาทีก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยใบมะกรูดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็จะเป็นอันเสร็จพิธีเสร็จสิ้นนะคะ รันเวย์นี้เราจะมากันแบบสั้นๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราไม่ต้องรีบมากนะคะ แต่นี่คือรีบสุดฤทธิ์นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะกว่าจะหั่นหมูเสร็จกว่าจะใดๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่โอ้โหหอมนะคะ ทุกคนเราก็โรยใบมะกรูดไปเลยจ้า นี่นะคะ ใบมะกรูดจ้าโรยไปเลยจ้า โรยมากก็หอมมากโรยน้อยก็หอมน้อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะโรยใบมะกรูดไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้า นี่นะคะ เสร็จแล้วทุกคน พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จสรรพเรียบร้อย และนี่ก็คือแกงหัวว่านม่วงสำหรับเช้านี้ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ปิดแก๊สเลยค่ะทุกคน มาค่ะ มาจัดใส่จานกันนะคะ และนี่ค่ะ เช้านี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็เอามาจัดใส่จานเลยจ้า นี่ค่ะ เทใส่จานได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวขอปรับหน้ากล้องลงอีกสักนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ แกงบ้าน Happy Eat นะคะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาแมงกีนูน มากินข้าวบ้านพี่ Yonk ได้เลย เสร็จแล้ว เราก็จะตักเสิร์ฟใส่จาน นี่ทุกคน เสิร์ฟเลยจ้า แกงนี่เราไม่ต้องชิมนะคะ เพราะว่าเรามันมืออาชีพอยู่แล้วทุกคน เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้ น่ารับประทานมาก นี่ค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วสำหรับเช้านี้ กับแกงเผ็ดหัวว่านม่วงของเรานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มารับประทานกันได้เลยนะคะ พี่เพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแชมป์คนไกลบอกสวัสดีพี่นิคม ลูกพี่นิคม สวัสดีค่ะ น้องก็แกงเสร็จพอดีเลย ลูกพี่คดข้าวเลย คดข้าว คดข้าว ข้าวอยู่ในหม้อนะคะ ทัพพี อ๋อ ทัพพียังไม่ได้ล้าง อ้าว ไม่ใช่ ข้าวอยู่ในหม้อนะคะ ทัพพีอยู่ทางขวา หม้ออยู่ทางซ้ายนะคะ จานอยู่ตรงกลางนะคะ จับทดข้าวเลยนะคะ ราดแกงเรียบร้อยเลยนะคะ โอเคนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ กินด้วย กินด้วย อันนี้ยกให้พี่นิคมหมดเลยนะคะ อันเวนี้นะคะ น้องก็จะต้องขอลงแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำล้างก้นไม่ทันนะคะ ต้องรีบไปทำงานแล้วนะคะ ถ้วยนี้ยกให้ลูกพี่นิคมหมดเลยนะคะ ส่วนแมงกีนูนนะคะ ไม่ต้องกินนะคะ เพราะแมงกีนูนกินข้าวเหนียวไก่ย่างไปแล้วนะคะ อ่าฮะ โอเคนะคะ รันเวย์นี้ก็ขอ say bye bye ก่อนนะคะ I love you I love you คุณแชมป์นะคะ คุณแมงกีนูนนะคะ พี่นิคมนะคะ พี่จุ๋มพี่เอนะคะ I love you นะคะ I love you พี่วิภาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ I love you.